ส่ำกันค่ะพี่น้อง อ้าว ชมความงาม ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณ ขี้อ้นแดงว่าติ เบิ่งต้นวัชพืช จั่งซี้แหละ ใหญ่ท่วมกัน เข้ากับหญ้า ผลประโยชน์ตัดหญ้าให้งัวให้ควายเนาะค่ะ อยู่หังบ่ทันได้มีแนวฆ่าวัชพืช เขาเจ้ามาต้นขี้อ้นแดงว่าติ ควายให้งัว เบิ่งฝั่งนี้ นาพ่อผู้ใหญ่บ้าน ที่ยิบว่ามันกล้า น้ำไหลตาดๆ แล้ว ฝนดีหลาย อยู่ในปีที่ผ่านมาเขาก็ตกคันแทนาอยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง ล้นแล้ว ตอนนี้ล้นแล้ว ปีที่ผ่านมาเขาก็ตกคันแทนาอยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง ล้นแล้ว ตอนนี้ล้นแล้ว ออกมาเบิ่ง เป็นลักษณะนี้ล่ะ นา ฟ้าฝนมาแฮง น้ำก็เต็ม ส่ำกันค่ะพี่น้อง อ้าว ชมความงาม ส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณ ที่เกินไปหน้าบ้านตรงนี้เนาะ นาพ่อใหญ่ ข่อยออกมาเบิ่ง 1 เดือนที่ผ่าน เขาเจ้ามาตัดเอาหญ้า นาพ่อผู้ใหญ่บ้าน มาชม มาชมเขตนี้เคยน้ำท่วมนั่นละ สโนหิน อันนี้สโนหินเนาะ รากเพิ่น ปีที่ผ่านข่อยหลกหญ้า ว่ามันสิไห้หน่อยหนึ่ง ปีที่ผ่านมาคือดำเอา ปีนี้พ่อใหญ่เพิ่นหว่าน เขียวงาม สโนหิน อันนี้สโนหินเนาะ รากเพิ่น ปีที่ผ่านข่อยหลกหญ้า ว่ามันอยู่หังบ่ทันได้มีแนวฆ่าวัชพืช เขาเจ้ามา เถียงนาห่างๆ ต้นขี้อ้นแดง นี่แหละจอมทำลายเขาอันนี้สนอยู่หังบ่ทันได้มีแนวขาวัชพืชเขาเจ้ามาต้นขี้อ้นแดง นี่แหละจอมทำลายเขาอันนี้สนหน้าพอผู้ใหญ่บ้าน มาชมเขตนี่เคยน้ำท่วมนั่นละ ควายให้งัวเบิ่งฟังนี่ หน้าพอผู้ใหญ่บ้านที่ยิบว่ามันกา น้ำไหลตาดๆแล้ว ฝนดีหลาย อยู่ใน น้ำไหลตาดๆแล้ว ฝนดีหลาย อยู่ในต้นขี้อ้นแดง นี่แหละจอมทำลายเขาอันนี้สนเบื้องต้นวัชพืชจังสี่แหละใหญ่ท่วมกันเขากับหญ้าสภาพนี่แหละ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าววะติ น้ำไหลตาดๆแล้ว ฝนดีหลาย อยู่ในหน้าพอผู้ใหญ่บ้าน มาชมเขตนี่เคยน้ำท่วมนั่นละ ควายให้งัวเบิ่งฟังนี่ หน้าพอผู้ใหญ่บ้านที่ยิบว่ามันกา ข่อยออกมาเบิ่ง1 เดือนที่ผ่าน เขาเจ้ามาตัดเอาหญ้า ตัดหญ้าเกลี้ยงเลย ตัดหญ้าให้ ออกมาเบิ่ง เป็นลักษณะนี้ล่ะนะ งามงามอยู่แต่ว่ามีตั้งแต่ วัชพืช หญ้าใบกว้าง หญ้าใบกว้าง เพิ่นบอกว่าตัวใหญ่ ผลประโยชน์ตัดหญ้าให้งัวให้ควายเนาะค่ะ อยู่หังบ่ทันได้มีแนวฆ่าวัชพืช เขาเจ้ามัดสภาพนี่แหละ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าววะติ ผลประโยชน์ตัดหญ้าให้งัวให้ควายเนาะค่ะ ฟ้าฝนมาแฮง น้ำก็เต็ม นาพ่อผู้ใหญ่บ้าน มาชมเขตนี่เคยน้ำท่วมนั่นละ สภาพนี่แหละ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าววะติ งามงามอยู่แต่ว่ามีตั้งแต่วัชพืช หญ้าใบกว้าง หญ้าใบกว้าง เพิ่นบอกว่าตัวที่เกินไปหน้าบ้านตรงนี้เนาะ หน้าพ่อใหญ่ น้ำไหลตาดๆแล้ว ฝนดีหลาย อยู่ในสภาพนี่แหละ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าววะติ สภาพนี่แหละ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าววะติ ควายให้งัว เบิ่งฝั่งนี้ นาพ่อผู้ใหญ่บ้าน ถี่ยิบว่ามันกล้า ข่อยออกมาเบิ่ง 1 เดือนที่ผ่าน เขาเจ้ามาตัดเอาหญ้าอยู่หังบ่ทันได้มีแนวฆ่าวัชพืช เขาเจ้ามาที่รับชมคลิปค่ะ ถี่เกินไปหน้าบ้านตรงนี้เนาะ หน้าพ่อใหญ่ ข่อยออกมาเบิ่ง 1 เดือนที่ผ่าน เขาเจ้ามาตัดเอาหญ้า มันสิไฮ่น้อยหนึ่ง ปีที่ผ่านมาคือดำเอา ปีนี้พ่อใหญ่เพิ่นหว่าน เขียวงาม ปีที่ผ่านมาเขาก็ตกคันแทนาอยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง ล้นแล้ว ตอนนี้ล้นแล้ว น้ำไหลตาดๆแล้ว ฝนดีหลาย อยู่ในสภาพนี่แหละ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าววะติ ออกมาเบิง เป็นลักษณะนี้ล่ะหน้าต้นขี้อ้นแดง นี่ล่ะ จอม ทำลายเขาอันนี้สนสิไห้หน่อยหนึ่ง ปีที่ผ่านมาคือดำเอาปีนี้ พ่อใหญ่เพิ่นวาน เขียวงามโนหิน